สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ เด่นบนนะคะร้อยสิบหน่วยนะคะเทียบชนนะคะ สองสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่นบนนะคะร้อยสิบหน่วยนะคะ เทียบชนสองสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเดินยาวห้าสิบสี่งวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกหกห้าสองนะคะเด่นแปดหนึ่งห้านะคะออกหกห้าสองเข้ามาที่ห้านะคะหลักสิบ งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่เจ็ดศูนย์สี่ผลรางวัลออกมาที่สามศูนย์เก้า เข้ามาที่ศูนย์นะคะหลักสิบ สูตรเราจะใช้นะคะหน่วยล่างสี่ครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สอง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสอง เท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งเราจะได้นะคะเด่นบนนะคะมาได้นะคะทั้งร้อยสิบหน่วยนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะสี่เจ็ดหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่สองกันนะคะ สูตรที่สองสถิตินะคะห้าสิบสองงวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะคะเด่นเก้าสองสามนะคะออกเก้าศูนย์เจ็ดนะคะมาที่หลักร้อยนะคะเก้า งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่สามหกเจ็ด ผลรางวัลออกมาที่สามศูนย์เก้านะคะเข้ามาที่สามนะคะหลักร้อย สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสนสามครั้งหลักหมื่นสิบบน หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สี่ หกบวกห้าเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกสามเท่ากับสอง สองบวกหก เท่ากับสอง สองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกสี่ เท่ากับเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เราจะได้นะคะเด่นบนนะคะมาได้ที่ร้อยสิบหน่วยนะคะในสูตรที่สองนะคะ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูนะคะเวลาที่เราทำการนะคะเทียบชนนะคะแอดยกตัวอย่างมาให้นะคะห้างวดนะคะตั้งแต่งวดที่ออกห้าหกสามนะคะในงวดนี้นะคะไม่ชนกันเราก็จับคู่นะคะสองศูนย์ สองสาม สองสี่ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่นะคะจับคู่นะคะจะได้เป็นคู่ชุดโตนะคะเก้าคู่ชุดนะคะผลรางวัลออกมาที่ห้าหกสามนะคะก็เข้ามานะคะคู่ชุดนะคะ ห้าสามชุดโต๊ดชุดนี้นะคะ งวดต่อมานะคะไม่ชนจับคู่สี่หก สี่เก้า สี่ศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์นะคะผลรางวัลออกมาที่หกแปดเจ็ดนะคะก็เข้ามานะคะคู่ชุดนะคะ โต๊ดเจ็ดหกชุดนี้นะคะ งวดต่อมานะคะชนที่เจ็ดนะคะ ในกรณีที่ชนแบบนี้นะคะเราจะมีตัวกันด้วยนะคะเผื่อในกรณีที่บางทีตัวชนไม่มาก็มีนะคะการคู่ชุดสี่สาม สี่หก หนึ่งสาม หนึ่งหกตัวกันก็คือเราจะจับคู่ชุดตัวที่ไม่ชนนะคะในกรณีชนหนึ่งตัวจะได้คู่ชุดโตนะคะสี่คู่ชุดโตนะคะแต่ถ้าชนสองตัวจะได้หนึ่งคู่ชุดโตนะคะงวดนี้ออกที่สองสองเจ็ดนะคะในงวดนี้ก็มาตัวชนนะคะ งวดต่อมานะคะชนที่แปดหนึ่งกันคู่ชุดโต๊ดห้าสองนะคะออกมาที่สามแปดแปดในงวดนี้มาเบิ้ลนะคะเข้ามานะคะที่แปด งวดที่ผ่านมานะคะชนที่เจ็ดกันศูนย์สาม ศูนย์หก สี่สาม สี่หกนะคะผลรางวัลออกมาที่สามศูนย์เก้านะคะเห็นไหมคะงวดล่าสุดที่ผ่านมานะคะตัวชนนะคะไม่มานะคะมาคู่ชุดตัดชุดที่เรากันไว้นะคะก็คือคู่ชุดโต๊ดนะคะศูนย์สาม ชุดนี้นะคะ เรามาดูงวดนี้นะคะในงวดนี้นะคะ เราได้ตัวชนนะคะสองตัวนะคะ เหมือนในงวด นี้นะคะชนสองตัวกันตัวเดียวแบบนี้นะ เราได้ตัวชนที่เจ็ดกับหนึ่งนะคะ เท่ากับว่าเจ็ดกับหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวนะคะเด่นในงวดนี้นะที่สามารถนะคะ มาได้นะที่ร้อยสิบแล้วก็หน่วยนะคะเพื่อนๆชอบเจ็ดนะคะ ให้เลือกเจ็ดไปนะคะถ้าชอบหนึ่งนะคะก็ให้เลือกหนึ่งไปนะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะเรามาดูตัวกันนะคะ ตัวกันจะมีหนึ่งคู่ชุดนะคะก็คือคู่ชุดนะคะสี่ศูนย์นะคะเป็นคู่ชุดโตนะคะเพื่อนๆชอบชุดไหนนะคะในชุดโตนะคะ 3 ตัวบนนะคะแอดความชอบส่วนตัวในงวดนี้นะคะแอดชอบที่ตัวชนนะคะคิดว่าเด่นนะคะทั้งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเลยนะคะอาจจะมาได้ถึงสองตัวนะคะหรือว่าอาจจะมานะคะตัวใดตัวหนึ่งนะคะถ้าเพื่อนๆชอบตามแอดนะคะก็เลือกนำนะคะ ไปพิจารณาเสี่ยงนะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็มองผ่านนะคะสำหรับ เด่นบนนะคะร้อยสิบหน่วยเทียบชนสองสูตรนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ